สวัสดีครับ สวัสดี FC และสมาชิกทางช่องทีเด็ดมวยไทยทุกๆท่านด้วยนะครับเฮียนึกราชดำเนินมาแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะประจำวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 มีมวยทำการแข่งขันที่เวทีมวยลุมพินีรามอินทราในศึกวัน 115 เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้า 1 วัน คู่มวยอาจมีมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทนกระทันหันได้ ถ้ามีมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทน เราก็จะอัปเดตไปทางช่องของเรานะ เพียงท่าน add ไลน์ไปที่ @mt08 หรือเพื่อนๆ ID ไลน์นะมีแอดนำหน้า แล้วก็ตามด้วย mt08 ท่านก็จะไม่พลาดการ อัปเดตคู่มวยในแต่ละวัน แล้วก็จะไม่พลาดทีเด็ดจากทีมงานทางช่องของเรานะครับ คลิปนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ระหว่างเจ้าอูเบตฮัสซันเป็นนักชกลูกครึ่ง ปากีสถาน เป็นมวยที่อาวุธหนักแรงรวดเร็ว footwork ดี ชนะมาแล้วฟอร์มสดต่อเนื่อง วันนี้พบกับเจ้าเพชรนาเคียนสอนาเคียน นักชกชาวไทย ฟอร์มล่าสุดนี่ชนะน็อกมาแล้ว2ครั้ง แล้วก็เป็นการชนะน็อกถึง2ครั้งรวด ก็เป็นมวยที่อาวุธหนักอาวุธคมอาวุธแรง แต่ว่าข้อเสียเปรียบก็คือว่าเป็นมวยที่ว่าป้องกันตัวไม่ค่อยๆเก่งนะครับสำหรับเจ้าเพชรนาเคียนนะครับ คู่นี้นะครับที่เด็ดฟันธงของผมฟันธงไว้เจ้าอูเบตฮัตซันนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่คู่ของเจ้าฮาวาดกอร์ดอน เปิดตัววันมาแล้ว1ครั้งนะครับ เป็นนักชกวัยรุ่นอายุ 19 ปี ชกมาแล้ว1ครั้ง ฟอร์มสดเป็นนักชกลูกครึ่ง อิสราเอลอเมริกา เข้าออกรวดเร็ว footwork ดี หมัดคมหมัดแรงหมัดเร็ว วันนี้พบกับนักชกชาวไทยอย่างเจ้าเสกสรรแฟร์แท็กอายุ 24 ปี ก็เป็นมวยที่อาวุธหนักรุนแรงแข็งแกร่งชกมาแล้ว 7 ครั้งในฟอร์มดีมากเลยครับ เป็นมวยที่เปิดเกมนะครับ ไม่มีคำว่าเกียร์อาหรือเกียร์ถอยนะครับ แต่ติดลูกเสียอยู่อย่างเดียวคือ เป็นมวยที่ป้องกันตัวไม่ค่อยเก่งอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับเจ้าเสกสรรนะครับ คู่นี้นะครับทีเด็ดฟันธงผมฟันธงที่นักชกวัยรุ่นอย่างเจ้าฮาวาดกอร์ดอนนะครับ แล้วก็มาต่อกันอีกคู่หนึ่งนะครับ ระหว่างเจ้าชบาแก้วสอแก่นจันชัยนะครับ น้องอายุ 19 ปีชกวันมาแล้ว3-4 ครั้งแล้วนะครับ ชนะมา2ครั้งติด เป็นมวยดาวรุ่งฟอร์มสดที่น่าจับตามองมากนะครับ เป็นมวยที่ทรงสวยนะ ดักเตะดักถีบดักแทง เข้าออกรวดเร็วสายตาดี วันนี้พบกับเจ้าโมอาคาสันนะครับ นักชกจากประเทศสวีเดน อายุอานาม 22 ปี ชกมาแล้ว2ครั้งก็แพ้มาถึง2ครั้งรวดนะครับ ล่าสุดก็ชกแบบกติกาแบบคิก boxing ก็เป็นมวยที่หมัดเร็วหมัดแรง footwork ออกเข้าออกรวดเร็วนะครับ ทีแรกก็ทำท่าว่าจะเป็นมวยฟอร์มสดอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับเจ้าโมอาคาสันนะครับ แต่วันนี้นะผมดูว่าทรงมวยการยืนมวย ผมชอบที่เจ้าชบาแก้วนะครับทีเด็ดฟันธงฟันธงที่เจ้าชบาแก้วนะครับ แล้วก็มาต่อกันที่คู่ของเจ้าอเล็กเซบาซิโกรัสเซียอันตรายอายุอานาม31 ปี ฟอร์มล่าสุดแพ้มา2ครั้งติดชกมาแล้ว6ไฟต์ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างสลับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป เป็นมวยที่ว่าหมัดเร็วหมัดแรง footwork ดีเข้าออกรวดเร็ว แต่ว่าเป็นมวยที่อาวุธน้อยไปหน่อยนะครับ โดนหนักๆก็ไม่ค่อยดีนะสำหรับเจ้าอเล็กเซบาซิโกวันนี้นะพบกับนักชกชาวไทยอย่างเจ้ากิ่งซางเล็กวอคำชำนาญอายุ 24 ปีห่างหายจาก เวทีของวันไปสักพักใหญ่ๆนะครับก็เป็นมวยประเภทหัวจิตหัวใจดีเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางไม่ว่าจะเป็นหมัดเท้าเข่าศอก แต่ว่าเป็นมวยที่ว่าโดนหนักๆก็เขาเรียกว่าอะไรนะตามภาษามวยไทยเขาเรียกว่า คางเปาะอะ โดนหนักๆก็มีลุบมีย่นมีหล่นได้นะครับคู่นี้นะครับทีเด็ดฟันธงผมฟันธงไปที่เจ้าอเล็กเซบา ลิโกนะครับแล้วก็มาต่อกันที่คู่เอกเลยนะครับของรายการแลมบองสอเทลพัฒน์ เป็นมวยประเภทเตะขาต่อยหมัดเจาะยางบูดุดันหัวจิตหัวใจดีเข้าออกรวดเร็วชกวันแล้วมา 7-8 ครั้งนะครับก็ฟอร์มสดใสเลยนะครับ สำหรับเจ้าแลมบองนี่มีโอกาสลุ้นได้สัญญาวันนะครับขึ้นอยู่ก็วันนี้ จะชนะหรือไม่นะครับวันนี้นะครับแรมบองนี่พบกับเจ้าสุริยันเย็กพอเย็นยิ่ง 28 ปีหรือฉายาคือเจ้าไอ้หมัดเคลี้ยงควายเป็นมวยประเภทเปิดเกมบูดุดันนอกไม่สนกุชนอย่างเดียวเปิดเกมแต่ล่าสุดนี่ไปแพ้ ที่ประเทศญี่ปุ่นมาในระบบแบบการชกแบบคิก boxing ครับ ก็เป็นมวยที่ว่าเปิดเกมอะแต่ว่าจุดเสียคือเป็นมวยที่ว่าโดนขาแล้วไม่ค่อยดีโดนเตะเจาะยางแล้วก็มียุบมีย่นแต่ก็มีลูกแก้ไขคือเวลาโดนเจาะยางก็ปล่อยหมัดออกมาครับหมัดเคลื่องควายเขาออกมาก็แก้สถานการณ์ไม่ได้นะครับคู่นี้นะครับทีเด็ดฟันธงนะผมฟันธงไปที่เจ้าแรมบองสอเทลพัฒน์นะครับแล้วก็มาถึงช่วงทีเด็ดติดดาวนะครับ ไปกันที่คู่ของเจ้า อูเบตฮัสซันคู่แรกฮาวาดกอดอนคู่ที่2ชบาแก้วสอแก่นจันชัยคู่ที่3แล้วก็อเล็กเซบาติโกคู่ที่4แล้วก็ไปกันที่ แรมบองสอเทลพัฒน์นะครับอย่าลืมนะครับ อยากได้ข้อมูลมวยดีๆอยากได้ทีเด็ดแบบพรีเมียมก็ add ไลน์ไปที่ @mt08 หรือเพื่อนๆในไลน์มีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย mt08 นะครับ ท่านก็จะไม่พลาดทีเด็ดจากทีมงานทางช่องของเรานะครับวันนี้ก็จากลาไปเลยครับสวัสดีครับ